ต่อจากนี้ไป ทีมงานพี่ชัยรีวิว Channel ขอเสนอ ละครแนวเศร้าๆ ซึ้งๆ ในเรื่อง รักรักสามเศร้าขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ
วันนี้วันหยุด ไปเที่ยวกันดีกว่า
โอ้ยวันนี้ที่ห้างคนเยอะจัง เอ่อไปซื้อกระเป๋าดีกว่า มีแต่แบรนด์เนมสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ไง กระเป๋าของฉัน อุ๊ย
ขอโทษครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ไม่เป็นไรมากค่ะ
ว่าแต่ว่ามาเที่ยวเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณก็มาเที่ยวเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ ว่าแต่ว่าคุณชื่ออะไรล่ะครับ ผมชื่อเจมส์นะครับ
ดิฉันชื่อแอนค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณเจมส์
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับคุณแอน ว้าว ว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาน่ารักมากเลย แถมยังสวยอีกด้วย ถูกสเปคเราเลยอะ แล้วคุณมาคนเดียวหรือว่ามากับใครครับ
แอนมาคนเดียวค่ะ
งั้นไหนๆก็มาเที่ยวเหมือนกันแล้ว เราไปเที่ยวด้วยกันเลยดีกว่าครับ
ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ คุณเจมส์
ครับครับ
ฮัลโหลว่าไงคมอ่าคมโทรมามีอะไรเหรอ
อ่าแค่อยากจะถามว่าตอนเย็นอะว่างไหมอะ
ตอนเย็น ว่างว่างสิ
อ๋อโอเคว่าจะชวนออกไปกินข้าวซะหน่อย
ได้ได้
โอเคงั้นตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคจ้าบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับครับ
ว่าแต่เมื่อกี้แฟนของคุณโทรมาเหรอครับ คุณแอน
ก็ไม่ใช่แฟนซะทีเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คุยคุยกับเขาเฉย
ว่าแต่ว่าคุณแอนเล่นไลน์เล่นเฟซไหมครับ
ๆเล่นสิคะ
งั้นผมขอเฟซขอไลน์คุณแอนก็แล้วกันครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ไลน์เฟซผมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วยังไงผมจะส่งคำขอไปหานะครับใน Facebook
ค่ะ บ่ายสองแล้ว แอนขอตัวก่อนนะคะ พอดีตอนเย็นมีนัดนะคะ
ไว้มีโอกาสเราค่อยเจอกันนะครับคุณแอน เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะไลน์หานะครับ
ค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่เขาจะมาวะเนี่ย นี่เราก็รอนานแล้วนะเอ้อ
คม ขอโทษด้วยนะ รอนานมากไหมอ่ะ
เอ้ยไม่นานเท่าไหร่หรอก โอเค เราจะไปกันได้ยังอ่ะ
อืม ไปเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดค่ำ
โอเค
เอ๊ะ ว่าแต่ว่าเราพิมพ์ไลน์หาน้องแอนเลยดีกว่าเนาะ สวัสดีครับคุณแอน
แน่ คนใครไลน์มา
ไม่ทราบสิคะ น่าจะเป็นเพื่อนน่ะ
อ๋อเพื่อนจริงๆหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้สิ ยังไม่ได้ดูเลย ทานข้าวกันต่อดีกว่าเนาะ
อ่ะโอเคโอเคงั้นก็กินข้าวกันต่อไปครับครับ
อืม
นี่คุณเดี๋ยวตอนกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมขอไปส่งคุณนะครับ
ได้สิ ขอบคุณมากนะ
อ๋อโอเคครับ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 ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับคุณแอน
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
ผมมีอะไรจะบอกคุณครับคุณแอน
บอกมาเลยค่ะ รออ่านอยู่
ผมชอบคุณแอนครับ
ฮะ คุณเจมส์ชอบเราเหรอเนี่ย เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับคุณเจมส์ อืม เอ๊ะ แต่เรารู้สึกว่าเราชอบคมนี่ ใช่สิ เราชอบคม พรุ่งนี้เราต้องนัดเจอคุณเจมส์กับคมพร้อมกัน วันพรุ่งนี้ คุณเจมส์ไปเจอแอนที่สวนสาธารณะนะคะ
ได้ครับ
คม
ครับว่า
วันพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สวนสาธารณะหน่อยนะ พอดีมีเรื่องจะคุยด้วยน่ะ
อ๋อได้สิ ครับครับโอเคครับแล้วเจอกันเวลากี่โมงอ่ะ
ช่วงเก้าโมงนะ
อ๋อได้เลยครับ
ว่างว่างไหมอ่ะ
ว่างครับว่างครับว่างครับพอดีพรุ่งนี้หยุดงานอ่ะ
อืม จ้ะ คุณเจมส์มาถึงนานหรือยังคะเนี่ย
ก็แป๊บหนึ่งครับ
อ่า เจมส์คะ นี่คมค่ะ คม ส่วนนี่คุณเจมส์นะ พอดีรู้จักกันในห้างอะ
สวัสดีครับ คุณคม
อ๋อสวัสดีเช่นกันครับคุณเจมส์
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับเช่นกันครับ
ที่แอนนัดคมกับคุณเจมส์มาคุยกันวันนี้ ก็เพราะว่า เมื่อคืน คุณเจมส์เขาบอกชอบแอน แล้วแอนก็นอนคิดทั้งคืน จนตอนนี้แอนตัดสินใจแล้วค่ะว่า แอนขอเลือกคม แอนขอโทษด้วยนะคะคุณเจมส์ที่แอนไม่สามารถเลือกคุณเจมส์ขอโทษจริงๆค่ะ
อ้าว ก็ไหนวันนั้น คุณแอนบอกผมว่า ยังไม่ใช่แฟนกันซะทีเดียวไงครับ
แอนเพิ่งตัดสินใจเมื่อคืนเองค่ะคุณเจมส์
ขอบคุณนะครับคุณแอนที่เรียกผม
ค่ะ
โถ่เอ้ย เราอุตส่าห์รักเขาแท้ๆแต่เขาไม่เห็นใจเราเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะเจมส์ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเธอก็ต้องเจอคนที่รักเธอนะ ยังไงก็ยังมีเราอยู่ข้าง ๆ
ขอบคุณนะชมพู ที่เธอมาปลอบใจเรา
ไม่เป็นไรหรอก
ละครเรื่องนี้ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รายชื่อนักแสดงละคร ชายใหญ่ศศิวิมล รับบทเป็นเจมส์ กระต่ายณัฐินันท์ รับบทเป็นแอน ฟิลอนุสรณ์ รับบทเป็นคมสัน น้ำหวานพรธิกา รับบทเป็นชมพู